ค่ะมื้อนี้มาตามน้าเขียวน้อย เพื่อนบ้านตำลาวของเพิ่นสองเจ็ดเก้าห้าเข้าสองเจ็ดตรงๆงวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันฝันว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นขอจากปู่แล้วล่ะเพิ่นว่าเพิ่นจะให้เก้าห้าสี่มาก่อนให้เป็นรัฐบาลไทยแต่ว่าก่อนสิไปรัฐบาลไทยก็เป็นไปลาวก่อนว่าซั่นว่าไปเป็นตัวใดไปติดตามกันได้เลยค่ะ
เดี๋ยวครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะต่อมาตามมีเขียวต่อเด้อนะครับเลขมีเขียวเขาคักเขาเนี่ยเนาะอืมสองเจ็ด
เก้าห้า
เก้าห้าเนาะสองเจ็ดเก้าห้า
ออกสองเจ็ดตรงๆ
หายตา หายตาก้อนหมูเลยเนาะวันศุกร์เป็นวันเสาร์เนาะไม่เขียวหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นวันเสาร์เด้อนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวบอกกันครับอยู่ว่าเอ๊ะตัวนี้ไหนเป็นลาวเด้อป่านนี้เนาะ
เลขสี่ตัวเนาะ
อืมเพราะว่าเขามาได้ไทยไหมนะถือว่าเป็นหยังก็ไว้อีกตัวหนึ่งนะ
เก้าห้าสี่
เออเก้าหาซีเนาะเขาก็เริ่มมั่นใจแล้วว่าซีตัวนี้เป็นลาว
จ้ะ เป็นเลขลาว
นะครับก็พยายามมือสุดท้ายก็ได้มากก็บ่บอกเด้ครับมีเขียวหน่อยว่าเอออยากเขามาตัวอยากเขามาตัวบ่นะก็เลยว่าบ่ลงดอก
นั่นแหล้ว
เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาหลายหลายขอแน่ขอแน่ก็เลยให้ก็เลยบอกอยู่ในไลฟ์สดเนาะเขาบอกกันว่าเออ
ว่าอย่า
ระวังเด้อหาคนมาตัวนะนะครับอย่าฝ่าลงทุนหลายให้เน้นตัวนี้ล่ะ
เลขเก้าห้า
สองเจ็ดเก้าห้านี่ล่ะนะครับอืมส่วนเก้าห้าสี่นี่เป็นไทยมาบอกกันเนาะ
แม่นอยู่ จ้ะ
เก้าห้าสี่นี่เป็นอาจจะเป็นไทยนะว่าจังซี่ล่ะนะครับส่วนสองเจ็ดเก้าห้าเนี่ยเขาก็บอกกันอยู่นี่ล่ะน่าจะเป็นลาว
แม่นเพิ่นว่าอันเลขสี่ตัวบ่เอาแล้วขอเลขสามตัวขึ้นที่สองมาเนาะเพิ่นเลยมาให้เก้าห้าสี่
อืม อืม ครับผมเขาก็เลยแยกกันชัดเจนเนาะ
จ้ะ
ว่าหนึ่งไทยหนึ่งลาวเด้อแต่ว่าหนึ่งสี่ศูนย์เนี่ย เอฟ ซี ก็ว่าอยู่ เปลี่ยนหนึ่งเป็นเป็นเจ็ดเป็นหนึ่งก็ได้อยู่ว่าซั่นแต่ก็สิบ่มีคนเฮ็ดดอกบางคนก็ว่าอยู่
บ่แล้ว
เอาหนึ่งเอาเจ็ดเป็นหนึ่งเอาแทนหนึ่งก็สิได้อยู่ว่าซั่นนะครับแต่ว่าก็อย่าไปคิดว่าเพิ่นบ่ให้แต่เก่าปู่บ่เคยตัวเด้นะครับ
จ้ะแม่น
ให้ตามต่อตัวนี้ระวังดีกันนะ
คัน
หนึ่งสี่
คันฝันเห็นเพิ่นเพิ่นบ่บ่เคยตั๋วได้นำมาตลอดคือจั่งนี้ล่ะคือจั่ง
อืม ครับ
ไปวัดทุ่งเศรษฐีนี่ล่ะ
อืมคือจังไงว่าหนึ่งสี่ศูนย์เนี่ยหมายถึงว่าอย่าถิ่มนะ
อ๋อ
ตามต่อนะครับส่วนใหญ่เพิ่นบ่ค่อยตัวได้ให้ฝันเลขไม่เขียวฝันแล้วเนี่ยมันหยอดทั้งคนโลดอันนี้คือกันครับว่าอย่าคิดว่าแต่ว่าเพิ่นตัวเด้อนะแค่ว่าเพิ่นให้ต่อไปให้ล่วงหน้า <laughs> นะนะครับเอามื้อนี้ก็มาบอกกฐินเด้อนะครับพี่น้อง
<laughs>
เอฟ ซี อ่าโอนมาวางงวดหันเนาะ
จ้ะ
นะครับ เนาะนะครับก็ เอาตามต่อมานี่แม่เขียวน้อยเพิ่นฝันไปโอ้พอเรื่องกฐินนั่นแล้ว <laughs> กฐินกับเพิ่นฝากคะแนนมาเด้อนะครับรวมกฐินต่อเนาะ รวมแล้วก็ได้สามพัน เจ็ดร้อย สิบเก้าคะแนนนะครับสำหรับกฐินเนาะ ส่วนแม่เขียวน้อยได้เจ็ดร้อยเนาะ
จ้ะ
ของตัวครั้งมันหันเด้อนะครับอืม เดี๋ยวตาม ต่อนะครับส่วนพี่น้องอีซี่เฟรมิโชน้องแม่เขียวน้อย สองเจ็ดเนาะนะครับ อยากทำบุญต่อกะหรืออยากให้แม่เขียวน้อยใส่ต่อกะติดต่อมาเด้อนะครับเบอร์โทรมาเลยกับศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดแปดนะครับ ของมีตุยบ่มีเนาะ
<laughs> เบอร์โทรแม่ตุ๋ยก็ศูนย์หกห้าศูนย์เก้าศูนย์สามแปดสี่แปดเด้อค่ะ
ครับผมอ่ะตามต่อแม่เขียวน้อยเป็นไงเมื่อคืนฝันบ่ครับ
เมื่อคืนนี่บ่บ่ฝันเลยจ้ะแต่ว่า ก็ขอเพิ่นไว้อยู่ดอกว่า อั่นเลขใหญ่นี่อย่าสมาอั่น ให้เจ็ดเป็นหนึ่งอย่าสมาให้หกเป็นเก้า อย่าสมาให้แปดเป็นสามเด้อปู่เอ้ยมาให้สามตัวตรงตรงโลดลูก ซื้อบ่เป็นคันลูกได้ลงทุนงวดนี้ให้ลูก คิดว่าสิลงทุนจัก ห้าร้อยคูณห้าร้อยนะแล้วก็สิงด
อืม
เล่น งวดละร้อยต่อไปนะแต่ว่าขอ
อืม
ขอเพิ่นไว้แล้วเมื่อคืนเพิ่นยังบ่ทันได้ให้อยู่บัดนี้รึเพิ่นสิมานิ่งตัว
ครับ ตัวตัวท่านออกมา
แม่น ก็ เราก็เอาตัวเก่าไปก่อนมื้อนี้แต่ว่า
เอาเอารัฐบาลมาก่อนเนาะ
จ้ะรัฐบาลไปก่อน
ตัวใดเงินสะดวก
สี่สี่เก้าห้าเก้าห้าสี่บ่
สี่
เก้าห้าสี่โอ๊ยบ่แม่น
สี่เก้าห้า
เออสี่เก้าห้าสี่เก้าห้า
สี่เก้าห้าเนาะ
อืม
ถึงเนาะไม่ตื่นเนาะ สี่เก้าห้าเนาะ
สี่เก้าห้า
บ่แม่นสี่
เงินนี่ดอก
บ่แม่นบ่แม่นเก้าห้าสี่ติ เก้าห้าสี่
เออเก้าห้าสี่
เออ
สี่เก้าห้าเก้าห้าสี่
เก้าห้าสี่เออ
เออเออ เออเอา
ตัวอันนี้เขียนเก้าห้าสี่ตัวเก่าเออ
อันเดียว สลับกันเลยเนาะเว้ย
นั่นล่ะ
เขียนน้องกันนี่แหละ
อืม
สี่เก้าห้า
เก้าห้าสี่ซั้นดอกอืม
เก้าห้าสี่เนาะ
เออ
อืม เอา
อืมเอาใหม่
ถั่วเด้อพี่น้องเขียนผิด
จ้าเพราะว่ามันนั่น ก็ตั้งแต่วันอาทิตย์พู้นเนาะ
อืม สี่
เก้าห้าสี่
เก้าห้าสี่
ห้าสี่เนาะ
เออ นั่นล่ะ
อืม อืม ตามนี้ละมันคือ
ตัวเดียวนี่
ตัดสี่เก้าเก้าห้า ห้าสี่ เอาหาซีไปซื้อได้ก็หาซื้อได้พี่น้อง
อ่าผู้ใด
ตอนที่แน่เมาเลยฟันไปแล้วสองใบแตะกอนมูลละ
อ่า
<laughs> นำตัวมือเขียวหน่อยชี้หายชี้หมดแล้ว
เหลือสี่สิบห้าบาทแล้วเด้
เออเจ้
อืม
ลดลงลดลงหรอวะเจ้
แม่นโอ้ยคันมันออกตัวนี้มาก็ได้
อืม
ห้าหมื่นห้าคือกันล่ะ
เอาก็สิวงตัวเดียวมีเขียวหน่อยเฮา
วง ห้าสี่
เอาวงสามตัวโอ้ยเอารถ
เอาบ่เนาะสามตัวหนึ่งบ่วงดอก
วงดอกเพราะว่ามัน หาซื้อหาซื้อยาก
จ้า
เอาก็ให้ซื้อเอาบ่ได้ซื้อได้ก็ซื้อบ่ได้ก็เก้าหาเก้าสี่สั่นละเนาะ
อืม
เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาก็รอโค้งสุดท้าย
แม่น
อืมๆนะครับ
ท่วง แล้ว
ตื่นเนาะ เอานะครับก็ตามได้มือรัฐบาลไทยก่อนเด้อลาวมืออื่นนะเอา หรือว่าสรี
เทิงลาวเทิงไทยล่ะมื้ออื่น
เออทางลาวทางไทยเนาะ
จ้า
เพราะว่าหยังเต็มเพราะว่าไม่เขียวน้อยเพิ่นว่า มันบ่ฝันหมู่นี่เนาะ
จ้ามื้อนี้ล่ะวันวันศีลเดี๋ยวสิขอเพิ่นอีกใหม่วันศีลเด้มื้อนี้
โอ้ บ่ได้ไปวัดนั่นบ่วัดสิน้อย
บ่บ่ศีลน้อยบ่ได้ไปดอกบัวก็ <coughs> ไปไหว้พระแล้วเมื่อวาน
ครับสี่เก้าห้าเด้อนะครับ เก้าห้าสี่นะ อืมเขียนผิดอาจจะพามีโชคก็ได้นะครับ
มันคันกลับหกกลับมันก็ในอยู่ในตัวนั้นอยู่แล้วเนาะ
<laughs> แม่นเขาเรียนเขากลับไปโหลดเนาะ
มัน
อืมตัดให้สี่เก้าเก้าห้าห้าสี่เด้อนะครับ เลขตัวนี้สะดอกเนาะ
จ้า
อืม
ตัวนี้ก็บ่ทันออกเลย
เลขรถเฮาตัวไหนคือเลขรถเฮา ก็ลูกหน้าบ้าน
เลขรถเรา สองแปดห้าหก
สองแปดห้าหกอืม เอากันหกห้านำเด้อพี่น้องเนาะ
จ้า
อืม สองแปดห้าหกเนาะเลขรถเนาะ ส่วนไอ้ เลขเนี่ยเหรอฮะ เลขบ้าน สองสี่สี่
จ้า
ทับสาม เนาะเบิดเด้อเด้อสรุปทีหนึ่ง
จ้า
มันก็มีฝันที่น่าสนใจเลยนี่คือฝันคนลูกเนาะ ฝันคนลูกหน้ารถเนาะ
ฝัน คลอดลูกมันก็ยังออกสามตัวไปแล้วเด้สามตัวตรงเลย
โอ้สามตัวเนาะ กับมันเนี่ยนะครับก็ตามต่อ
มันก็ มันเป็น สองมันเป็นแปดเก้าห้าแปดเนาะ
มันออกเก้าห้าแปด
เออบัดนี้ ทะเบียนรถมันก็
บอกไปแล้วเนาะ
แปดห้าหกแต่ว่าหกมันปีนกระดกขึ้นมาบัดนี้
มันออก
อืม
นั่นน่ะ
บอกไปแล้วเนาะ
จ้ามีมีเลขอันที่ว่าน่าสนใจที่ว่าเพิ่นพาไปกองฉลากเมื่อวานล่ะที่มาดักเราไว้นี่ล่ะ เนาะ
บอกแล้วมัน บอกขึ้นสองเกียร
บ่หนึ่งสี่
ออกจนอาจจะหนึ่งสี่
อ๋อ
สี่ศูนย์นี่แหม
<coughs> หนึ่งสี่สี่ศูนย์นี่บ่
หนึ่งสี่สี่ศูนย์เออก็
จ้าคันรู้
ก็ตามไทยอะไรกันแต่มันเพิ่นบอกว่าลาวเนาะ
จ้า เพิ่นบอกว่าลาวเลยล่ะไปกองฉลากประเทศลาวเลยล่ะ
อืม
จั่งแต่ โอ
แต่ว่าสังกตามบ่เพิ่นเพิ่นบ่ค่อยตัวดอกสังเกตของเรา
ย
อย่าเอาถิ่มเด้อ
แต่ว่า
แค่ว่าต้องตามซื่อสังเกตแล้วหลายครั้งหลายครั้งนะ
เออ แต่ว่าหนึ่งสี่ก็เป็น คัน คันผู้นั้นก็เจ็ดสี่ก็ได้นำอีกเนาะ ได้ ได้เทิงตัวหน้า
ก็ได้อยู่แต่ว่าอัน
ว่าเราก็บ่ไป
แต่ว่าที่แน่ก็ ก็ลองตามเบิ่งหั่นล่ะคือหมอรวยว่าหั่นล่ะถ้าเขาก็ให้เป็นคำว่าปู่ขึ้นเนี่ยบ่ค่อยตัวเด้
แม่นคันเป็น
ส่วนใหญ่มักแค่ตามหลังซื่อ
มันสิออกน้ำก้นเด้ออย่าเอาถิ่มเด้อสี่หนึ่งสี่ศูนย์
อืม เพิ่นอาจจะมาบอกล่วงหน้าซื่อดอก <laughs> เฮาไปคิดไปเองว่าเป็นของหมู่บ้านเนาะ
อืม
ก็ได้ย้ำอยู่ดอกก่อนในไลฟ์สดก็ว่าเออระวังเพิ่นตัวเด้อเนาะให้พยายามเล่นเลขเก่าก็บอกหลายเที่ยอยู่
คัน คันบ่เว้ามื้อวานนี่ จั่งใดคนก็หันมา
อืม
สองเจ็ดเก้าห้า กับ
แม่นอยู่
กับเก้าห้าสี่เนาะ
นี่แหละที่เป็นหยังคือบ่ลงกันวานก็มีเขียวหน่อย
จ้ะ
ก็ย้อน เอฟ ซี ว่าจังซี่ล่ะอืม แต่ว่าอันผู้ขอก็ขอหลายเนาะหลายคนมากเว้ย
จ้ะ
ก็เลยอดบ่ได้เอ้าซั่นดอกก็แต่แต่ดวงเด้อก็เลยแต่ว่าก็ก็พยายามบอกให้อยู่ว่าเออให้ระวังน่าจะเป็นเลขเก้ามากกว่า
แม่นเห็น
ก็บอกกันอยู่ก็มีเขียวหน่อย
เห็นบ่ขนาดตัวแม่เขียวน้อยเอง อั่น ฝันได้ปุ๊บสิซื้อเลขชุดสี่ตัวไว้เลย งวดว่างหั้นยังบ่ซื้อ บัดนี้ ยังมาเอาสี่ตัว อั่น มื้อวานนี้เสย
เออดวงน้ำดวงมีว่าซั่น
หนึ่งสี่สี่ศูนย์แหม โอ๊ย ยังว่า
น้ำดวงมีเนาะนี่ก็เกิดได้เอาตามนั้นเลยพี่น้อง
จ้ะ
เนาะนะครับเอา เอารัฐบาลไทยไปก่อนเนาะ
ค่ะ
ให้ฟันมีการเปลี่ยนแปลงได้มื้ออื่นติดตามอีกเทื่อนึงโค้งสุดท้ายเนาะ
จ้ะ
ตอนเช้าคือเก่าล่ะพี่น้องนะครับ เอามื้อนี้ก็ไทยก็เป็นสี่เก้า ห้าเนาะเก้าห้าสี่ ตัวอีหลีมันตัวใดก็ไม่ตัว
เก้าห้าสี่
เก้าห้าสี่มาวงนะ
อืม
เดี๋ยวสิว่าหมอรวยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แต่ว่ามัน มันออก อั่นลาวสตาร์ไปแล้วเนาะ
อืม
ห้าสี่มื้อวาน
อืมบอกแล้วจ้าเอาก็บ่เป็นหยังก็ตามไว้นะครับห้าซื้อตัวเดียวก็ซื้อไว้
เก้าห้าสี่
อืมผู้ใดมักก็ตามต่อ ผู้ใดบ่มักก็หาฟันมื่น น้องเขียวหน่อยเนาะ
จ้ะ ถ้า
เดี๋ยวตัวนี้ล่ะสะดอง
ถ้าเบิ่ง ถ้าฟังเบิ่งมื้ออื่นยามมื้อเช้า
ครับผมอืม แต่ว่าที่แน่ๆก็ซื้อไว้ให้เก่าแล้วผู้ใดซื้อบ่ซื้อก็บ่เลยซื้อทิ้งไว้อยู่ดอกตัวนี้เนาะ
มันจั่งมันจั่งบ่เคลื่อนบ่ อั่น ไปหลายตัว มื้ออื่นยามมื้อเช้า
แม่นนะ ส่วนใหญ่ปู่เพิ่นก็มักให้ก่อนจังซี่ล่ะ
เออ แม่นคือจั่ง
ไทยเหมือนก่อนกันเนี่ยให้ก่อน
เออ
ให้พี่น้องสังเกตดีๆเพื่ออยากถือ เอาเลขลาวทั้งหมดมีเขียวหน่อยมาสรุปใส่กันมันสิมีเลขไทยหั่นล่ะ
จ้ะ
เก็บทุกงวดเลยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นสัตว์นี่เนาะ
ก็ ก็คือเพิ่นให้ก่อน วันเสาร์ว่างหั้นเนาะ ให้ ให้ไปว่าไปเที่ยว งานสงกรานต์ไปตกบั้นท้ายอยู่วัดทุ่งเศรษฐี ก็ ก็จนว่าไปจับรางวัลได้เป็นรางวัลรถกระบะ สองเจ็ดเก้าห้าพู้นล่ะ
ครับ เดี๋ยวจังใดเดี๋ยวมาเลยสิรวบรวมเบิ่งเลขเล่า ไม่เขียวน้อยที่ยังเก็บไว้เนาะเอามาให้เบิ่ง ส่วนนี้ตามที่สังเกตแล้วเลขลาวกับเลขไทยไม่เขียวน้อยมีนำกันนั่นล่ะ เลขไทยก็อยู่นำกันเด้
จ้ะ
ในคลิปใดคลิปหนึ่งนั่นล่ะสังเกตดีๆเดี๋ยวไปเบิ่งใส่กัน
แม่นอยู่
ว่ามันสิมีตัวใดแน่ที่น่าสนใจเนาะ เพราะว่ามันเป็นหลายเทียต่อหลายเทียได้ที่เลขลาวเขาออกไทยประจำแม่นบ่เอา
จ้ะแม่น อืม
แม่นเนาะ แต่ว่าทีเนี้ยที่ยังกันออกคือสี่เก้าอ่าเก้าห้าสี่
จ้ะเก้าห้าสี่นี่บ่ทันได้บ่ทันได้ออก
อืมแต่ว่าย้อนหลังก็มีหลายตัวที่น่าสนใจอยู่สำหรับเลขลาว
กับห้าสี่ห้า
หาสี่หานี่ก็ ก็ได้ย้อนอันนี้หลายที่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนหมู่
เนาะ <laughs>
<laughs> นะครับก็เลยได้ชี้หาไว้นะ
เออ
อ่ะโชคๆมันมาเด้อนะครับขอบคุณพี่เขียวหน่อยเลยสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ